สวัสดีครับน้องตองสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับน้อง
สวัสดี
ค่ะ
ตองครับสวัสดี
ค่ะน้องตอง
น้องตองสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
น้องตองครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเด็กที่มีเส้นเนาะครับท่านผู้ชม แม่นครับถือจนเศร้าบ้านซาได้ครับสาวหนิง
ค่ะ คุณคิงลูกเลยค่ะได้ยิน
นี่ ครับผมยินข่าวบ่พลาดครับฝันแนวไหนครับน้องตองเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
บอก ค่ะ
มื้อคืนนี้จ้ะ หนูฝันว่าหนูนั่นกำลังสิไปโรงเรียนที่ตานี่ หนูไปโรงเรียนแล้ว อยู่ซื่อซื่อก็มีอิหยังบุขี่รถรับส่งไปโรงเรียนปกติเนาะจ้ะ
ครับ
บัดนี้ก็เห็นอิหยังบุมันเป็นเหมือนตัวดำดำอะ มันก็มาขวางทางรถแล้วมันก็เฮ็ดให้รถน่ะคว่ำ หนูก็ว่าหนูนั่นตาย แต่ว่าหนูนั้นยังรู้สึกว่าหนูนั้นบ่ทันตาย แต่ว่าเหมือนออกจากร่างตัวเองน่ะแหม
โอ้ครับ
ก็ว่าเจ้าของตายแล้วที่ตานี้ ก็สะเดิดตื่นก็เลยมาบอกให้แม่ฟัง แม่ก็ว่าอาจจะอายุยาวหรือว่าอิหยังก็ได้
ครับ
หนูก็เลยบอกแม่แค่นี้จ้ะ
ฝันแค่นี้ทะเบียนรถตัวไหนครับ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนักเรียนรับส่งน่ะจำได้บ่ครับ
จำบ่ได้
จำบ่ได้ที่ว่าน้องตองเคยบอกเลขชาวบ้านถูกนี่อันน้องตองเอาเลขมาได้ไสครับตามที่ได้ยินข่าวมัน
ลางเทื่อหนูคิดอยากเว้าหนูก็เว้าออกมา มันแม่นว่าหนูคิดว่ามันจะบ่ถูกหนูก็บ่เว้า
โอ้คันถามมันคันถาว่ามันสิถูกนี่สิเว้าออกมาเลยทันที
ค่ะ ลางเทื่อก็คือจั่งสมมุติว่างวดนี้สิออก27จั่งซี้ แล้วทีตานี้หนูก็สิบอกมาว่า27คันแม่นว่าบ่ถูกหนูก็สิว่าน่าจะบ่ถูกเด้อ หนูก็สิว่าจั่ง
งวดนี้27มาอยู่บ่ครับ
อันนี้ก็บ่แน่ใจ
บ่แน่อันบัดนี้เลขสามตัวมีบ่ครับงวดนี้มันแล่นขึ้นมาแล้วบ่
มีแค่นี้
ในหัว ฮะ
มีแค่นี้
เลขสามตัวที่ว่าอันมันแล่นขึ้นมาในหัวนั่นมีบ่
<coughs> มีแค่547นี่จ้ะ
547นี่บ่ครับ
จ้ะ
ถูกบ่ครับ547นี่
ก็50 50
50 50เนาะเอามาแต่ไสครับ547ก็เว้าสู่ FC เพิ่นฟังนิดนึงครับ
เมื่อกี้ถามเนาะจ้ะ บัดทีตานี้หนูนั่นมันคิดขึ้นมาในหัวเอง ตอนแรกว่าสิเว้าเลขบ้านเลขที่เรือนเจ้าของ บัดนี้มันก็เลยเว้า มันก็เลยคิดมาว่า547อยู่ในหัว ก็เลยเว้าออกมา
54 547แล่นมาเลย
จ้ะ
บ้านเลข
แล่นในหัว
นี่ล่ะครับเด็ก
ขนลุกเลยค่ะเบาแอม
น้องตองครับผมเด็กน้อยที่มีเส้นเนาะ547เป็นตัวเลขที่สวยงามบ้านเลขที่ตัวใดครับตอนที่ว่าสิเว้าครับ
198
198
แต่บ่เว้าแม่นบ่คะ
ฝันว่าเจ้าของตายอายุจักปีครับ
15
15ปีตายกับ0 15หรือว่า150ก็ได้เนาะครับเนาะครับหรือว่าสิ015ก็ได้เอา ของน้องตองเป็นผู้ที่เด็กน้อยที่มีเส้นเขาโรงเรียนมอไหนครับ
ม.3
ม.3ครับ FC เนาะนี่ล่ะ เพิ่นบ่แพงแนวทางครับ คันถ้าแล่นขึ้นมาในหัวนี่คือสิบ่พลาดครับ FC ตามที่บ่าวแอมระทงของยินข่าวมาครับ ให้น้องตองไปพักผ่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับกับขอบพระคุณครับน้องตองขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องตองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องตองค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องตองกับท่านผู้ชม แล่นขึ้นมาในหัวกับท่านผู้ชม547 547แล้วก็เลขอายุน้องตองน่ะอายุ15ปี ฝันว่าเจ้าของตายก็ตีให้เป็นเลข150 150ท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องตองเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ